ควายเท่านั้นหรือขอไข่เท่านั้น อันนี้ยังไม่ชัวร์เช็คต่อไป อ่ะ ต่อไปนะคะ
คอควายเท่านั้นนะครับ
รากที่3ของ1ส่วน27เกิดจาก3ยกกำลัง
สาม
โอเค ทั้งหมดยกกำลัง4เท่าน้อยกว่า1ส่วน3ยกกำลัง3ทั้งหมดยกกำลังลบ4ส่วน3โอเคครูเอาขึ้นมาหน่อยขึ้นมานะ ตัวนี้ก็จะเป็นอะไรคะ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะ คุณครูตีมขึ้นมาเลย เป็น3ยกกำลังอะไรคะ ลบอะไรคะลูก ลบ3ใช่ไหม เนี่ย สมบัติของเลขยกกำลังอ่ะ1ส่วน a ยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลังลบ n ใช่ไหมคะ ใช่ไหมตีเลข3ขึ้นไป หาร3ขึ้นไปแล้ว เป็น3ยกกำลังลบ3ใช่ไหมเอาครูเขียนชัดๆ ถ้าใครเก่งแล้วบรรทัดนี้ไม่ต้องนะเนี่ย อันนี้ครูตีขึ้นไปอีก 3ยกกำลังลบ3มันอยู่ข้างล่างเป็นบวกใช่ไหม เอาขึ้นไปเป็นลบ อันนี้ได้แล้วเนี่ย ลบลบเป็นบวก 3ยกกำลังตัดตัดตัดเหลือ4ฝั่งนี้บ้าง 3ยกกำลังลบ12ลบ12ส่วน3 3 1เป็น3 3 4 12ตัวนี้ได้3กำลังลบอะไร ลบ4น้อยกว่า3ยกกำลัง4จริงไหมคะเด็กๆ โอเค แสดงว่าช้อยข้อใดถูกคะ ช้อยข้อ5เลย โอเค ช้อยข้อ5เลยค่ะ ถูกนะคะ โอเค ต่อไป ตัวนี้บ้าง เอาไม่ทันเหรอลูก ทันไหม อ๋อ ไม่ทัน ให้เพื่อนนิดนึง ให้เพื่อนนิดนึง ฟังไปด้วยเขียนไปด้วยนะ เพราะว่าเพื่อนข้างหลังเขาเก่งแล้ว แต่ว่าทับ3เขียนสักคนไหมลูก เขียนนะ เขียนสักคนนะ เขียนนะคะ ทับ3นะ มีอยู่ประมาณ5คน 6กับคนแปลกๆ มาเล่นเกมต่อหน้าคุณแม่นี่แล้ว เจษฎาพร เสร็จแล้ว อ่ะ ต่อไป ดูอันนี้นะ อันนี้ก็ไม่มีอะไร มันเป็นจำนวนจริงอยู่นะ แต่เราใช้หลักการ exponential หรือเลขยกกำลังมาช่วยนะคะ โอเค ตัวนี้นะ 3 ยกกำลัง x ส่วน 4 คูณ 2 ยกกำลัง 1 ส่วน 4 คุณครูเอา 12 ใส่เข้าไปเลย ใครสงสัยตัวนี้ไหมอ่ะ ทำไมเป็นอย่างนี้ ไม่สงสัยเนาะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นยกกำลังทั้งหมดใช่ไหมคะ ครูเอาวงเล็บออก ครูก็ต้องเอา 12 คูณเข้าไปทั้ง2อันนะคะ ต่อไป 24 หนูจะสังเกตว่าด้านนี้มันเป็นฐานมันเป็น 3 กับ 2 24 มันก็ต้องมีความสัมพันธ์กันกับเลขพวกนี้แน่ๆเลย 24 เกิดจากเลขอะไรกับเลขอะไรคะลูก เลขอะไร 4 24อะไรคูณอะไรได้24อะ อะไรคะ12คูณ
สอง
12คูณ2ใช่ไหมโอเคมีคนอื่นคิดอย่างอื่นอีกไหม
สี่
3คูณ8ใช่ไหมอ่ะ2คูณนะ12คูณ2โอเคจะ8คูณ3ครูขอเลือกตัวนี้ถามว่าเลือกตัวนี้ได้ไหมได้แต่มันต้องทำ2อีกมันจะทำคนละอย่างกันอันนี้ทำยาวกว่าตัวนี้นะโอเคอ่ะ8กับ3อะไรคูณกันได้8 2กำลัง3ใช่หรือไม่ อ่ะ3นี่8คูณ3 24นะเห็นฐานเท่ากันหรือยัง เท่าเนาะฐานเท่ากันแล้ว ตัวบนตอบได้ ตอบได้เลย4 1 4 4 3 12 4 1 4 4 3 12ตัวนี้มันก็จะเป็น3ยกกำลัง 3x คูณกับ2ยกกำลังอะไรคะ
สาม
3โอเคเท่ากับ2กำลัง3ส่วน3มันคูณอยู่เจตนาคือเราต้องการหาอะไรเนี่ยลูกหาอะไรคะหาค่าอะไรคะ
ไทย
หาค่า x ใช่ใช่เราต้องย้ายอะไรหนีไป
1 ถึง 3 3x
เนี่ยเราต้องการหาค่า x เราจะย้ายอะไรไปก่อน2 2 2ยกกำลัง
สาม
โอเคค่ะตัวนี้นะย้ายมานี่เลยเพราะว่าตัวนี้ถือว่ามันเป็นตัวแปรตัวเลขพวกนี้ถือว่ามันเป็นตัวเลข
ทำแน่
อ่ะ
ขณะนี้เวลา
เหลือ เห็นไหมคะเห็นไหมคะ
13:40 น.
ถ้าเราจะหาค่า
หมดเวลาเรียนคาบที่หก
x มันเป็นฟังก์ชัน exponential ไปแล้ว